ฮึชฮึชฮึช ผมสิงห์หน่วยซิล
ดิเหียนผู้กองยูซ่า จากศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม
ศีล เรียบอาวุธ
สวัสดีค่ะ หญิงแย้ร้อยลีลาพาสะพรึง
และเบบี้ไมล์ความสวยไม่มีแต่เซ็กซี่มาก
เจอกันอีกแล้วหลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิด
กับ
OopsTV
ไปอุ๊บกันให้สุด ไปอุ๊บกันให้แซ่บไปอุ๊บกับข่าวแรกกันเลย
เอกชัยศรีวิชัย เปิดใจครั้งแรกกลางรายการ VIP ยอมรับว่าแอบมีลูกซุกไว้ถึง2คน โดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงกระบวนการทางกฎหมาย และเตรียมจะเซ็นรับรองบุตรเร็วๆนี้
เท่าที่เช็คได้นะน่าประมาณนักคนสองคนโตกันหมดแล้วโตกันหมดแล้ว
ได้เจอกับเขาบ้างไหมคะ
ได้เจอกันครับได้เจอกัน คือจริง ๆ ก็อยากจะบอกอะว่ามันคืออะไรเป็นอะไร แต่ว่าพี่เอกยังพูดไม่ได้เพราะรอให้ ทางกฎหมายมันดำเนินการไปถึงที่สุดก่อนนี่ในสังคมเพลงลูกทุ่งในยุคก่อนยุคแรกๆเนี่ยมองศิลปินเป็นสิ่งที่ ต้องไม่มีเจ้าของ แต่ในปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของศิลปินเนี่ยพี่ว่าทุกคนฟรีละโดยเฉพาะเรื่องดาราเนี่ยทุกคนก็ต่างจะบอกว่าก็มีแฟนกับคนนั้นคบกับคนนี้ก่อนเลิกกับคนนั้นบางคนเลิกเป็นสิบเจ้าแล้วก็มี
พลอยเชอร์มานเซอร์ไพรส์จู่ๆมีหนุ่มปริศนาส่งดอกไม้พร้อมลูกโป่งมาให้ถึงงานแฟชั่นโชว์ โดยเขียนโน้ตว่าผมชอบคุณจริงๆนะไอ้ยะ
ขอบคุณค่ะ มันส่งมาช่อที่ 3 แล้วอะไรเงี้ยก็ เมื่อวานก็มีในกองถ่ายด้วย แล้วก็วันนี้ก็ที่นี่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆ แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าใครเพราะยังไม่มีใครบอกพลอยคงไม่หาค่ะ ถ้าเขาอยากเผยตัวก็คงเผยมาเองเพราะว่าอาจจะเป็นแฟนคลับก็ได้
ส่วนข่าวที่ว่าแอบกิ๊กอยู่กับหนุ่มมาริโอจนทำให้กุ๊บกิ๊บรับไม่ได้นั้นพลอยก็ขอเคลียร์ชัดมาว่า
พลอยรักโอ้นะ แต่พลอยรักแบบน้องมาก แล้วพลอยก็ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอยืนยันว่ายังรักแบบน้องพลอยเองก็งงอะไรเงี้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ เพราะว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลับมาวนอีกอะไรเงี้ยค่ะ
กิฟนะคะเราได้คุยกับ
ช่วงนี้กิฟเขาก็ไม่ได้คุยกับพลอยนะ เพราะว่าพลอยถ่ายละครพลอยถ่ายละครสองเรื่องแล้วก็มีถ่ายหนังด้วยพลอยไม่ได้เจอใครเลยจริงๆค่ะ ที่เขาเลิกกันก็ไม่ใช่เพราะพลอย เพราะฉะนั้นแบบ พลอยมานั่งให้พลอยตอบเรื่องของเขาเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอะค่ะ
และพลอยพร้อมแพงขวัญข้าวยังได้ขอสงบศึกกับพิงพิมพาพรโดยพลอยได้ขอโทษแพงขวัญข้าว อยากให้เรื่องนี้จบ
จะบอกเรื่องนี้เราก็ทำเพื่อนเดือดร้อนนี้เราก็ผิดก็ขอโทษ
ถ้าใครถูกพูดอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้รู้สึกดีนะคะแล้วแพงก็ไม่อยากจะไปถือโทษโกรธใครนะคะ แล้วก็อภัยให้กับคนที่คิดอะไรกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้พลอยว่าพลอยกับแพงปล่อยผ่านนะ ปล่อยเบลอไปเลย
ทุกอย่างเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรถ้าเราไม่หยุดเขาจะหยุดเหรอ
นิ้งปณิตาและสามีจินธรรมวัฒนะ เดินหน้าฟ้องคู่กรณีไฮโซน้ำหวาน เตรียมขึ้นศาลเดือนธันวาคมนี้
ตอนนี้ก็ยื่นฟ้องมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็รอเป็นกระบวนการของศาลแล้วกัน ก็วันที่ 21 ธันวาก็มีการไต่สวนมูลฟ้องค่ะ
ภรรยาผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์ด้วยหนิงไม่ได้อยู่เหตุการณ์ฉะนั้น การที่เขามาบอกว่าหนิงเอาคนไปรุม มันก็เสียหายกับตัวหนิงเองใช่ไหมฮะแล้วก็การงานอะไรด้วย เราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องหรอกฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันมาขนาดนี้แล้ว แล้วก็มาทำให้เราเสียชื่อเสียง โดยที่คนเสพสื่อออกไปเขาไม่ได้รู้ความจริงอะความถูกต้องมันจะอยู่ในชั้นศาลและให้เขาตัดสินดีกว่า
หนิงรู้สึกว่าหนิงเป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ เสียหายตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี โดยที่ไม่ได้เป็นผู้ทำอะไรเลย เรื่องไกล่เกลี่ยก็คงต้องอยู่บนชั้นศาลนะคะ เราไม่สามารถที่จะมาคุยกันเองนอกรอบได้ เพราะอันนี้มันเป็นกระบวนการที่อยู่บนชั้นศาลแล้ว
ฟิล์มรัฐภูมิของขึ้นโต้ข่าวแอบย่องขึ้นคอนโดของแอนนี่บรูคเพื่อไปหาน้องทีคายุ
น่าจะไร้สาระครับ น่าจะเขียนข่าวสนุกมือสนุกปากไปอย่างนั้นแหละครับ
เหมือนก็บอกว่าไปหาน้องที่คายุอะไรเงี้ยไป
ผมจะไปหาทำไมครับ ไม่ใช่ลูกผม ครับ
แสดงว่าไม่ใช่ความจริง
ไม่ใช่ความจริงครับ จบเลยครับ เบื่อครับ ไม่มีเลยครับ
มันเหมือนยังไม่จบยังไม่สิ้นสักทีสำหรับเรื่องนี้เราแบบ
มันจบแล้วครับ แต่ว่าคนก็พูดต่อไปงั้นแหละครับ แต่ผมจบแล้วครับ จบนานแล้ว
หยุดอย่าขยับ จะไปไหนอ่ะ อ๋อ จะไปห้องน้ำใช่ไหม โอเค ได้ ว่าแล้วว่าต้องตกใจ ไปอุ๊บกับข่าวช่วงที่สองกันเลย เฮ้ย รองเท้าสูงจัง
ไก่สมพลเปิดใจถึงสาเหตุการลาออกจากเอทามมีเดีย พร้อมทั้งชี้แจงเรื่องมาทำงานพิธีกรให้กับช่องของค่ายคู่แข่ง ย้ำไม่ใช่เป็นการเนรคุณ
เนรคุณเลยเหรอครับ พี่ว่าพี่ไม่เนรคุณนะ เพราะว่าพี่ก็ยังสามารถเนี่ยกลับไปร่วมงานกับเขาได้ ถ้าเขาเปิดโอกาส คนอาจจะมองภาพมาว่า เราน้อยใจหรือเปล่าตอบตรงๆ แล้วไม่น้อยใจเลย แล้วก็เข้าใจด้วย แล้วก็อยากจะเดินออกไปก็ไปบอกพี่ชอตว่าเรามีโปรเจกต์ที่อยากจะมาทำที่นี่ พี่ชอตก็บอกว่าถ้าอยากทำเนี่ย เขาก็ไม่ปิดโอกาสด้วยมารยาทแล้ว แล้วก็ไปลาออก
มีงานอะไรที่ยังอยู่กับทางนู้นอยู่บ้างไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
ปุ๊กลุกโต้ข่าวตั้งตัวเป็นแม่สื่อหาหนุ่มไฮโซให้สาวมีนพีชยา
ปุ๊กเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
ชอบคำนี้ชอบคำนี้
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีหรือไม่ได้แนะนำ
ไม่ได้แนะนำไม่มีด้วย
บางทีก็หาให้ตัวเองก่อนเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็กัดกันเองอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมีหนุ่มไฮโซจริงไม่เหลือถึงบินหรอกค่ะ ถ้าเกิดมีหนุ่มไฮโซจริงไม่เหลือถึงบินหรอกค่ะ
ช่วงนี้คุณเอดวงพรบุญญาจินดา พี่สาวสุดเปรี้ยวของดังพันกรกำลังเร่ง modify หุ่นให้กลับมาฟิตเปรี๊ยะ หลังถูกแซวในคอลัมน์โสมชบาจ้าจ๋าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ว่ากลายเป็นสาวไซส์ L
ถือโอกาสตอนทานเจทานไม่หยุดเลยไงน้ำหนักขึ้นมา5 กิโลค่ะ ก็เลยลดน้ำหนักก็เลยเนี่ยมาลองเล่นอันนี้อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเล่นครึ่งชั่วโมง 6,000 บาท ว่าจะเล่นให้ได้800,000ว่าจะเล่นให้ได้800,000อยู่
อุตตะค่าทำผอม800,000ถอยรถใหม่ได้1คันเลยนะคะ
วันจันทร์นี้ค่ะเราจะมีภาพบรรยากาศงานแต่งงานของคุณนุ้ยสุจิรามาฝากกัน
รวมไปถึงคอนเสิร์ต 6 2 13 Yes Fever รับรองว่ามันฟุด
เฮ้ย และอุ๊บคดีสุดท้ายกับอุ๊บยี่ห้า
มาดูความเป็นสุภาพบุรุษของหนุ่มเจมส์จิ เมื่อต้องมาจับมือถือแขนนางเอกรุ่นพี่ ยายาอุรัสยา ในวันที่ถ่ายแบบให้นิตยสารอุ๊บฉบับครบรอบ 9 ปี
เจมขออนุญาตพี่ว่า โอเค
ขนาดมาร่วมโต๊ะซอยส้มตำกับนางเอกรุ่นพี่อีกคนอย่างคิมเบอร์รี่ หนุ่มเจมส์ก็ยังมารยาทงาม
เป็นบุญมากครับได้ทานข้าวก็เป็นบุญมากครับได้ทานข้าวก็
เห็นไหมใครเขาบอกว่าเจมส์จิไม่อ่อนน้อมถ่อมตนกับรุ่นพี่เนี่ย
เขาออกจะน่ารักสักขนาดนี้วันหลังห้ามว่าอีกนะ
เข้าใจไหมเจอกันใหม่วันจันทร์หลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิด
ๆกาด
โอ้ ทีวี ตำรวจมา
โพลิพัทจัดให้